สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ไทยรัฐเอ่อ ได้มะละกอมา ว้าวครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คาวิท ย่า
สวัสดีครับ <laughs>
ผู้บ่าวมาสวัสดีด้วยนะคะ ไทยรัฐได้มะละกอไม่ใช่ไทยรัฐจ่ายแล้วค่ะแฟนจ่าย เย่เย่เย่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ ฮัลโหลฮัลโหล โอเค ผู้บ่าว นี่แหละค่ะไทยรัฐแฟนซื้อมาให้ลูกหนึ่ง วันนี้ไม่ซื้อครึ่งลูกครั้งก่อนซื้อครึ่งลูกใช่ไหมคะ ก็จะ <laughs> ปกติแต่ครั้งนี้สวยนะ เพราะว่า มันเป็นบางวันหรอค่ะเป็นบางครั้งเขาเรียกเนาะ ไม่เกี่ยวกับว่าซื้อได้บางทีเราก็ตักกินได้นะคะ อันนี้เราสวยเลยทีเดียวเห็นไหมคะ แล้วหมากอันนี้ค่ะ แฟนไปแล้วโอเค อันนี้หมากอีหยัง ไทยรัฐมันลดราคาไทยรัฐซื้อมาก็ไม่ได้เป็นคนชอบกินนะคะเห็นไหมหมากอีหยังบ้านเฮานี่ คิดบ่ออก เคยกินอยู่ค่ะหมากอีหยังบ่ หมากอีหยัง เดี๋ยวเห็นถ้าคืนก่อนเด้อ หมากทับทิมใช่ไหมคะ หมากทับทิมเป็นบ่ค่ะ หมากทับทิมแม่นแม่นแต่ถ้าแบบนี้เอาช้อนตักกินเลยนะอันนี้สุกพอดีเนี่ย ลืมดูนาฬิกาอีกแล้ว ไม่อยากนั่งฝอยนานโอ๊ยมันไม่ค่อยสุกปานใดค่ะ เอาพอเฮิมๆกะโอเค นี่ค่ะโอ้ยเอาเอาไปเฮ็ดแนวเนาะเม็ดมัน เอาไปว่านใส่หิมะนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วมันขึ้นเนาะคือจะดี <laughs> บ้านเขานี่ตำเสร็จเนาะเออเขาเอาขวดเสร็จเขาก็ควงเป็นบ่มันก็ขึ้นธรรมชาติใช่ไหมคะขึ้นธรรมชาติเลยในบ้านเขานี่ เว้าลาวจักหน่อยเว้าไทยหลายๆนะคะ <laughs> ให้รักก็ได้ นี่ค่ะ เห็นไหม เอาช้อนเอาบวงตักกินเลยค่ะรู้จักบวงไหมคะ บ้านไทยรัฐเอิ้นบวงเดี๋ยว example ให้ดู <laughs> example ตักใส่ปากมาสินะคะ อืม อืม หวานหวาน หวานจริงๆค่ะลูกเล็กๆแต่มันหวานหวาน นี่ค่ะ ใส่บวงบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นบวงเนาะอันอันแบบนี้นะ ขอบคุณยายอ้วนนะคะ ซื้อให้นะเนี่ยยายอ้วนอ่ะ ไม่งั้นน้องก็ลืมเด้ เวลากลับเมืองไทยอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่อ้วนบอกอ้วนก่อนว่าว่าอยากได้ช้อนอันเนี้ยตามมาลาย พอใกล้จะขึ้นเครื่องอ้วนก็ไปหาซื้อให้แล้วตัวเราลืมไปแล้วเนี่ยยายอ้วน พี่สาวคนที่ คนที่สามไทยรัฐนะ ไทยรัฐมีพี่สาวสี่คน มีพี่ชายคนหนึ่งเอาคุยเรื่องชีวิตอีก มีพี่ชายคนหนึ่งมีน้องสาวคนหนึ่งค่ะ เห็นไหม อันนี้ให้ลูก ไทยรัฐกับแฟนแบ่งกันเอา ไทยรัฐก็แบ่งแบ่งพูดอะค่ะ เคยเห็นข่างัวแล้วเพิ่นแบ่งพูดเคยเห็นบ่ค่ะ คนอีสานเขาจะรู้เนาะ <laughs> เห็นนี่พ่อไปเอาพูดก็เพิ่นอยู่แตะกอนอยู่ไปอันไปอันบ่อป่าไหมพ่อไปพ่อพ่อไปเอา อันนี้หมายอย่างบ้านเฮา มันถูกสิบบาทแฟนซื้อมา อะไรที่ถูกนี่เขาก็ซื้อให้ทันทีนะคะ <laughs> ของลดราคาเงาะจะไปลด แล้วเงาะจะจ่ายเองด้วยนะ ปกติที่นั่นไทยรัฐจะเป็นคนจ่ายใช่ไหม แต่วันนั้นลดราคาไม่ไม่ไม่ฉันจ่ายเองพุนะโอ้ยฝรั่ง <laughs> คักเลย เท่เลยค่ะ พูดเรื่องจริงเลยนี่ อันนี้นี่เนาะแล้วก็จะไม่สับไม่ทำนานเนาะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบ เวลามันจะยาวไป เอาสักไม่กี่นาที เดี๋ยวอัดใหม่อีกรอบหนึ่งเอามันได้หลายวิดีโอ พูดถึงเนาะ จริงๆนะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ นี่ค่ะมันมันกำลังเหิมค่ะเห็นไหม กรอบด้วยนี่ค่ะ ถ้าก็จะ กัดกินแบบนี้ก็ได้ค่ะแบบ นี่ค่ะ ปาดลงไป ให้ลูกทีให้ผัวทีอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูด้วย คนบริการนี่ไทยรัฐล้างหมดแล้วนะคะ มือไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าก็ล้างมือแล้ววันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวปิดสักหน่อยแล้วอัดใหม่เนาะเพราะว่ายังไงรู้ป่ะ เพราะมันจะยาวไป โอเคนะคะ ให้ดูเห็นไหม จะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะ เอาสิละเพราะมันเหิมแซ่บๆค่ะ อันนี้มันจะหวานก่อน อันนี้มันเหิมพอดีกินเลยที่เราชอบ เฮิมเฮิมหวานหวานตรงกลางนะคะ ภาษาไทยเอื้อนยังไงบัวเฮิมกันเลย บางครั้งก็ลืมค่ะ อย่าว่ากันนะคะ นี่ค่ะ ให้มาดูกันวันนี้หมักอันหมักทับทิมคิดว่า เดี๋ยวเราจะ ให้ดูอันนี้ใกล้ๆ เห็นไหม แล้วแบ่งส่วนให้ลูกด้วยเนาะ เออ นี่ไง จานนี้ของลูก เดี๋ยวจะมาสับใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าลูกหนึ่งมันต้องใช้เวลาปอกเนาะ เห็นไหม ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ไม่อะไรมากเนาะ แค่นี้ละเออ ถ้าจะมานั่งสับมันจะยาวไปนะคะ ได้คนละจานละ ผู้บ่าวสองคน ไทยรัฐกินอันนี้อ่ะขับถ่ายดีนะคะ จริงๆนะคะ กินอันนี้ขับถ่ายดี ไทยรัฐนี่กินนี่ปูดเร็ว โอ้ย อันนี้จะโชว์อันนี้ก่อน นี่นี่ซื้อมาวันนี้ อันนี้ นี่ของไทยรัฐ อันนี้มันมันต้มมันหนึ่งอะค่ะ หรือว่ามันหมกเนาะบ้านเขาแล้วก็เอาไปบี้บี้ใส่ข้าวเหนียวเคยกินป่ะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปค่ะ